สวัสดี เอฟ ซี กันทุกทุกท่าน <laughs> นะครับวันนี้นะครับผมครูเอ็มนะครับอาจารย์สุรศักดิ์เชิดชายนะครับร้าน เอ็ม Electronics นะครับตำบลด่านทับตะโกอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับก็วันนี้นะครับก็ มาปิดงาน power อีกหนึ่งตัวนะครับอันนี้อืมหน้าทองนะครับของพี่ชัดชัยนะครับดูหน้าดูหน้าหน่อยนี่เปิดเปิดหน้าเปิดหน้าสาวจะได้มองตอนนี้ยังไม่มีเมียนะครับติดต่อกันได้
เฮ้ยมีแล้ว
เอาเหรอมีแล้วเหรอ
เฮ้ย
<laughs> นะ
เรื่องนี้มันหัวแตกอีกแล้ว
<laughs> หัวแตกอีกแล้ว <laughs> นะครับของพี่ชัดชัยนะครับอยู่อยู่ไหนอยู่ป้าหวาย อยู่ไหนวะบ้านคาป่ะ
ไหว้บ้านค้า
ป้าหวายบ้านคาอ่าอยู่ป้าหวายบ้านคานะครับก็จัด power ขับกลางแหลมนะครับตัวนี้นะครับหน้าทองนะครับนะไปอีกหนึ่งตัวนะครับก็วันนี้ก็จะมา test กลางแหลมอย่างเดียวนะครับไม่ได้ลงเบสนะ เพราะว่าลูกพี่แกเอาไปใช้ขับกลางแหลมเท่านั้นนะครับก็ไส้ในเอาเท่านี้พอเห็นมากไม่ได้ เห็นมากใครโทรมาวะโอ้ไม่มีใครโทรน่ะพูดถึงปั๊บเมียโทรมาเลย
ลูกลูกลูก
ไหนลูกโทรมาลูกโทรมาลูกโทรมานะ อันนี้ป้าหนึ่งอินเตอร์ซาวนะครับอยู่ด่านทับตะโกนะครับโอ้แล้วก็ลูกค้าผมอีกท่านหนึ่งนี่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วมา
มารอคิวรอคิว อืมรอคิวอันนี้เดี๋ยวเรา
เล่นต่อ
นะครับเรามาชมมาฟังเสียงกันนะครับ
เอาของเล่นต่อ
นะ ว่าจะโหดโหดจัดประหลัดบอกขนาดไหนนะครับขับกลางแหลมนะครับ
เออนี่นะมันต้องโทรมาหรอกเราดีนะ
ไม่น่าพูดเลยลูกโทรตาม
หิวนมแล้ว
นะ หิวดิม
นะ
รู้หิวติม
หิวหิวหิวติม จะเอาไปอย่างนี้ก็ละลายหมดเลยดิ <laughs> โอเคนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวเราจะมา test กันกลางสี่ใบนะครับนะกลางสี่ใบที่ด้านบนนะครับเบสไม่ได้ test นะครับอ่า เบสไม่ได้ลงนะครับลงกลางอย่างเดียวเลยนะครับว่าเสียงจะโหดขนาดไหนนะครับนะขึ้นหูหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะอันนี้คือยังไม่ test เลยตั้งแต่เมื่อคืนมาแล้ว
แม่ไม่ลงมา มามือไม้ได้ไหม
อืม
เอ้า นี่หมดเฉย
เรียบร้อย
อะไรวะ อืม สงสัยต้องปิดเปิดใหม่เหรอ ไอ้นี่ เครื่องไม่ได้เครื่องไม่ได้ปิดเปิดเลย เอา ผมปิดเครื่องเปิดเครื่อง iPad ใหม่อยู่นะครับก็ เดี๋ยวมาอธิบาย มันคร่าวๆให้ฟังนะครับก็เจ้าตัวหน้าทองนี้นะครับ ก็มีแต่กล้องนะครับที่พี่ชัดชัยเอามานะครับกับหม้อแปลงเดิมนะครับผมลงอุปกรณ์ไส้ในใหม่นะครับก็กำลังขยายนะครับก็น้อยๆนะครับยี่สิบวัตต์นะครับต่อข้าง <laughs> ประมาณยี่สิบวัตต์ต่อข้างแหมพูดเอาซะแหมโอ้โหถ้าขนาดนี้ยี่สิบวัตต์แล้วพันวัตต์จะยกขนาดไหนอะไรประมาณนี้นะครับก็กำลังวัตต์นะครับก็ไม่พูดด้วยกันนะครับเอาตามที่เห็นนะครับนะ แต่เอาง่ายๆคือเอาไปขับฮอนนะครับสี่ปากนะครับแหลมอีกแปดตัว นะครับ คือใจมีเท่านี้นะครับนะ ใจของพี่ชัดชัยมีเท่านี้นะครับ พัดลมนี่แรงนะครับเย็นเยือกเลยนะครับด้านหลังนี้คือแบบว่าอากาศร้อนๆนี่นั่งหลังเครื่องได้สบายเลย เป็น <laughs> พัดลมเทอร์โบนะครับหนึ่งจุดกว่าแอมป์นะครับนะไฟเลี้ยงวงจรนะครับอยู่ที่หกสิบกว่านะครับก็ผ่านชุดเล็กที่ไฟแล้วก็เยอะอยู่พอสมควรนะครับ ไฟเลี้ยงวงจรอยู่ที่หกสิบกว่านะครับ ตอนนี้เปิด iPad อยู่นะครับ พอดี iPad น่าจะรวนๆนะครับไม่ได้ปิดเปิดเลยนะครับเปิดตลอดเดี๋ยวคงจะต้องเปิดใหม่นะครับ นะเฮ้ยชุดนี้ชุดนี้ชุดนี้นะครับชุดคาราโอเกะมินิก็ยังอยู่ชุดฟังหวยนะครับ <laughs> นะมาลองกับเจ้าตัวปีตัวนี้นะครับปีคอร์สตัวนี้นะครับนะ เปิดอยู่เปิดอยู่ สนใจก็ติดต่อนะครับท่านใดอยากจะงานฉายหนังงานเครื่องไฟนะครับติดต่อได้เลยชัดชัยนะครับชัดชัยภาพยนตร์นะครับกับป้าหนึ่งอินเตอร์ซาวด์ไอ้ห่ามันย้อนแสงมองเห็นหน้าหนึ่งเลยเว้ย ผมมองไม่เห็นย้อนแสงไอ้ไม่รู้มันดำวะ
รับเลย
<laughs> ไอ้นี่ออกงานเยอะมันดำนะเนี่ย <laughs> ไม่ค่อยเห็นเลย นะ อืม เปิดได้ขากล้องเลยนะเสียงกลางนะ ฮะ เนี่ยไอ้นี้คนฟังก็รอฟังนะคนลุ้นก็รอลุ้นนะ เครื่องเปิดช้าโด จะได้ซัดสักหน่อย
D J Jazz.
โอ้มันเดียว โอ้มันเนี่ยกลาง ตอนนั้นเพลงโด่งอยู่ไหนวะเนี่ยจะเปิดอยู่
ดังสักที ดังสักที
นี่ไงเจอแล้ว
D J New Intro Remix. D J New Intro Remix. D J New Intro Remix.
ได้ไหมใช่ได้ไหม ขึ้นหูดีไหม
ได้แต่ก็ไม่เท่าไหร่
เท่านี้อะไรมากมายไม่เหมือนฮอนท่านนี่
ตอนนี้อีกอย่างเสียง
เดี๋ยวเบสลงด้วยนะครับเพื่อนๆ ใส่เบสหน่อยมันไม่มัน เอาเบสลงด้วยนะเปิดให้ขากล้องร่นไปข้างนะ
สุดยัง
ฮะ
กลางเมื่อกี้สุดยัง
ยังไม่สุดยังไม่สุด
ยังไม่สุดเลย
ไม่อยากบี้อะไรมากมาย เดี๋ยวใส่เบสตรงไหน ได้อีกหน่อยหนึ่งนะแต่ว่า แหมสำหรับเสียงแหลมมันได้แล้วแต่สำหรับ ต้องเข้าใจว่าเสียงกลาง voice สี่อ่ะ ไม่ มันเสียงกลางไว้สี่อะ
แหลมเดียว ทางละแปดนี่ได้นะ
ได้
อืม
เสียงแหลมไปใส่ครับไปใส่ซีด้วย
ใช่ทำไม
ใส่เชื่อผมบอกให้ใส่บอกใส่เชื่อผมอย่าเชื่อช่างดิเที่ยงอย่าเที่ยงอย่าเที่ยง
ชอบเสียงใหญ่ๆใส่สีเสียงกันเล็กก็ดิ
ฮะ ใส่มันอยู่ที่เราป้าบ ไม่เกี่ยวหรอก
ไม่มีตังค์ซื้อซีดิโอ้
โอ้ยแค่ตัวยี่สิบกว่าบาท
ที่ตัวแปดตัว
เออแปดตัว
สิบหกตัว
อะไร พักแล้วพักกี่ตัว
ทางละแปด
แล้วแปดก็สิบหกตัวใส่สีด้วย ต่อต่อตรงหรือต่อซีรีส์ไว้เส้นแหลมอะ
นะ
ต่อตรงไว้เลยเหรอ
ตรงหมดเลย
อ๋อแม่ยายมาใช่ไหม
ไม่ใหญ่
ยาย
ไหน
รับแม่ยายมา
ไหน
ต่อตรงไว้ใช่ไหม
ก็ตรงไว้
อ่ะ ผมก็ตรง อ่ะเอาเบสด้วย อย่าไม่มันอย่าไม่มัน
D J New Intro Remix.
ใช่ป่ะ
ไป
เอาแล้วจานเดียวว่าเที่ยว
นะ เฮ้ยอะไรเมียมารับกลับบ้านแล้ว
มาเดี๋ยวมา
เออ
เย็นๆมา
ขากล้องขึ้นเลย
เดินเลย
ขากล้องละขึ้นเลย
เอาไม้เปล่าไม้สองเจ็ดพันนะ
อะไรนะไม้ตองเจ็ดเฮ้ยมีไม้ขายนะไม้ร้อยมีศูนย์เจ็ดอ่ะเปล่า
เฮ้ยผม สองเจ็ดเหมือนกัน
อ่ะอ่ะนี่ไม้ร้อยนี่ก็มีขาย อะไรศูนย์เจ็ดหรือตองเจ็ด
สองเจ็ด
ยูโกป่ะ
ใช่ใช่
ยูโกอ่ะโอ้นี่ก็ขายก็ขาย
นี่ผมก็ขาย
D J P P K.
ลากยาวไม่ได้ไหม
ได้
ได้
บอกไม่ใช่นะ นั่นแหละนั่นแหละ
ดิจิตอลไหม
ดิจิตอล
ไปแล้ว
D J P P K Studio.
รู้เรื่อง
สะเทือนตับ นี่ขนาดกลางแหลมมาเนี่ย
ฮะ
ขนาดกลางแหลมมาเนี่ยเฮ้ยขนาดแหลมไม่เดียว
<laughs> กลางแหลม
โอ้อัดเบสได้เลย
อืม อ่าโอเค
ยี่สิบเอ็ดนะเพราะ
ขากล้องละขึ้นเลย ขา
ยี่สิบเอ็ด
ฮะอันนี้เบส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 ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดสี่ใบ
เบสเอสสี่ใบผมใช้ข้างเดียวอยู่เพราะว่าเอาตัวสีทองขับกลางแหลมอยู่ <coughs> นะท่านผู้ชมไม่มีตำรวจเข้าเนาะ <laughs> มันเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเฮ้ยตำรวจลืมลืมปลั๊กไฟ ลืมปลั๊กไฟ <coughs> นะครับนะ ตามนี้นะโอเค เราฝากกันไว้อีกคลิปหนึ่งครับคลิปนี้นะครับ power ของพี่ชัดชัยนะครับ นะเจ้าของไซเซอร์สีส้มมารอรับเลย แหมตอนแรกเห็นโพสโสดโพสโสดอยู่ก็แหม
ตัดต่อลงเที่ยงคืนใช่ไหมครับเนี่ย
โอ้โหนู่นแล้วไปคงว่าพรุ่งนี้มาลืนนะสองสามวันนู่นแหละ ก็จะลงได้โอเคครับเพื่อนๆนะก็ฝากกันไว้ประมาณครั้งนี้ก็พอสั้นๆง่ายๆนะครับมาแล้วก็ใหม่นะโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับโอเควันนี้ก็ผมครูเอ็มนะครับแล้วก็พร้อมพี่ชัดชัยนะครับแล้วก็ผมลูกค้าไม่ไม่รู้ว่านามชื่ออะไร <laughs> นะลูกค้าคนก็ขอฝากกันไว้นะครับ นะในการรับชมรับฟังในคลิปนี้ด้วยนะครับโอ้โหเมื่อกี้ขากล้องก็จะหล่นเลยนะครับนะเคลื่อนจัดเคลื่อนจัดเพราะว่ามันดิ้นมันดิ้น <laughs> นะครับโอเคฝากไว้ด้วยครับขอบคุณมากครับ